คุณผู้ชมคะเมื่อวานเนี้ยเราให้ฟังดวงจากหมอช้างไปละ
ครับ ใครๆก็อยากรู้นะ
อยากรู้
ดวงปีขานจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะคราวนี้เนี่ยหมอไก่จะมาบอกค่ะว่าดวงของทั้ง12ราศีเลยอะดวงราศีไหนจะรุ่งจะปังรับปีขานเดี๋ยวไปฟังกันเต็มๆเลยค่ะ
ครับ
ราศีแรกเลยนะคะสำหรับราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีทั้งราหูแล้วก็มฤตยูเนี่ยเข้ามาทับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงเลยนะคะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าวางแผนในเรื่องของการเกษียณนะคะฐานะจากคนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เหมือนกับแบบยกภูเขาออกจากอกโดยรวมของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อมานะคะก็คือชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเสมอต้นเสมอปลายไปแบบนิ่งๆเนิบๆประสบความสำเร็จทีละเรื่องราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าปี 2564 เนี่ยเหนื่อยยังไงปีหน้า 2565 เนี่ยก็เหนื่อยแบบนั้นแต่สิ่งที่จะเยอะตามไปด้วยนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะเงินเยอะเงินดีนะคะในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปีช่วงหลังจาก3เดือนแรกของปีเนี่ยก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบค่อยเป็นค่อยไปก้าวหน้าไปทีละ step นะคะช้าๆแต่ได้พร้าหลายเล่มนั่นเองค่ะคือชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมากโดยเฉพาะในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ยิ้มแบบเห็นเหงือกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินค่ะแต่ว่าจะติดเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของเวลานิดนึงก็คืออาจจะได้เงินช้าหน่อยนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยโดยรวมดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกว่าปี 2564 นะคะดวงชะตาดีค่ะแต่ว่างานยังหนักอยู่นะคะยังมีความเครียดยังมีความกังวลอยู่แต่ว่าผลลัพธ์ของงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่มีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีมากที่สุดเนี่ยก็ต้องขอยกให้ราศีนี้เลยค่ะก็คือชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากที่สุดในเรื่องของการเงินเป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี 2565 เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยจากที่ปี 2564 เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 12 แต่พอเข้าสู่ปี 2565 เนี่ยกลับกลายเด้งมาอยู่ที่อันดับที่ 1 นะคะถือว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากที่สุดนะคะใน 12 รอบปีที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โฮเป็นไงฮะ
โอ้โหนี่คุณสืบสกุลคะต่อไปจะเรียกอาริยาเฉยไม่ได้ต้องเรียกคุณอาริยา
ต้องเรียกว่า ทำไมล่ะคุณอาริยา
คือต้องบอกเลยว่าที่ฟังดูเนี่ยแหมคุณผู้ชมหมอไก่เอาง่ายๆ 3อันดับที่จะแบบเฮงๆปังๆรับปีหน้าเลย3ราศีราศีมีนราศีกุมราศีพฤษภ
ครับ อืม ครับ อะฮะ อ๋อ
ดิฉันอยู่ในท็อป3นี้ค่ะ
คุณพี่อาริยาฮะคุณพี่ครับ <chuckles> เออ
ต้องอย่างนี้นั่นแหละ ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าอ้าวดวงปีหน้าของฉันเนี่ยเป็นปีชงอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชม
อืม
อันไหนที่เวลาที่หมอทั้งหลายแหละเขาบอกว่าเราดีเราเชื่อนั้นไว้ก่อน
ครับ
มีแรงใจ
นะฮะหรือว่าใครที่คิดว่าชงเนี่ยเราก็ต้องทำดี
ใช่
นะฮะทำทั้งใจให้ดีทำทั้งกายให้ดีนะฮะ
ใช่ค่ะ